ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับนักเตะเชลซีที่ขายออกไปแพงที่สุด อันดับที่ สี่ ครับไรอันเบอร์ทานครับย้ายจากเชลซีไปสู่เซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพันสิบห้า ลงไป ห้าสิบหก เกมยิง สอง ประตู ย้ายไปด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์หรือ ห้าร้อยหก ล้านบาท อันดับที่ เก้า ครับโทเล่อังเดโฟลจากเชลซีสู่สโมสรแรงเจอร์เมื่อปี สองพัน ครับ ลงเล่นกับเชลซีไป หนึ่งร้อยหกสิบสาม นัดยิง ห้าสิบ ประตู ย้ายไปด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์หรือ หกร้อยแปด ล้านบาท อันดับที่ แปด ครับแดเนียลสเตอร์ริดย้ายจากเชลซีสู่ลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบสาม อยู่กับเชลซีมา เก้าสิบหก นัดยิง ยี่สิบสี่ ประตู ย้ายไปด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์หรือ หกร้อยแปด ล้านบาทเช่นเดียวกัน อันดับที่ เจ็ด ครับยูริเซคอฟย้ายจากเชลซีสู่สโมสรอันซี่บ้านเกิดในปี สองพันสิบเอ็ด ลงเล่นให้เชลซี สี่สิบแปด นัดซัดไปแค่ประตูเดียว ย้ายไปด้วยค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์หรือ หกร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท อันดับที่ หก ครับเควินเดอบรูย้ายจากเชลซีสู่สโมสรโวล์ฟบวกเมื่อปี สองพันสิบสี่ เขาผู้นี้ลงเล่นกับเชลซีไปแค่ เก้า นัด และตีจากเชลซีไปด้วยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาท อันดับที่ ห้า ครับอังเดชูเล่ครับย้ายจากเชลซีไปสู่โวล์ฟบวกเมื่อปี สองพันสิบห้า เขาผู้นี้ลงเล่นไปกับเชลซี หกสิบห้า นัดซัดไป สิบสี่ ประตู และลาจากไปด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท อันดับที่ สี่ ครับอาเยโรเบนย้ายจากเชลซีสู่เรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันเจ็ด เขาผู้นี้ลงเล่นให้เชลซีไป หนึ่งร้อยห้า นัดซัด สิบเก้า ประตู ก็จะลาจากไปด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ล้านบาท อันดับที่ สาม ครับโรเมลูลูกากูย้ายจากเชลซีสู่เอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันสิบสี่ เขาผู้นี้ลงเล่นให้เชลซีไปแค่ สิบห้า นัดก่อนจะย้ายไปด้วยค่าตัว ยี่สิบแปด ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ล้านบาท อันดับที่ สอง ครับฮวนมาตาย้ายจากเชลซีสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบสี่ เขาผู้นี้รับใช้เชลซีมา หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัดซัด สามสิบสาม ประตู ก่อนจะลาจากไปด้วยค่าตัว สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท และแพงที่สุดเท่าที่เคยขายได้ครับดาวิดลุยย้ายจากเชลซีสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อปี สองพันสิบสี่ เขาผู้นี้รับใช้เชลซีมา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัดซัด สิบสอง ประตู ก่อนจะย้ายไปด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์วิกิพีเดีย ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย